เอสตี้เป็นหญิงสาวที่สวยและฉลาด เธอมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง ซึ่งก็คือร้านไอศครีม เธอใฝ่ฝันที่จะพบกับสามีผู้แสนดีที่พร้อมจะสร้างครอบครัวกับเธอ แต่น่าเสียดาย แม้ว่าเอสตี้จะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า แต่เธอก็ไม่มีโชคเอาซะเลย สวัสดีแฟนๆ True Crime ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลย นินต้องขอโทษนะคะ ที่อาทิตย์ก่อนนินไม่ได้ลงวิดีโอ นินทำไม่ทันจริงๆอะ แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่านินพูดไม่ค่อยชัด ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอโทษเหมือนกันนะคะ พอดีว่าเพิ่งไปจัดฟันมา เอาละค่ะ มาฟังคดีของวันนี้กันเลย เอสติบาลิซ คารันซา หรือเรียกสั้นๆว่า เอสตี้ เธอเกิดที่เม็กซิโก เมื่อวันที่ หก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พ่อของเอสตี้เป็นนักข่าวที่ชอบเขียนเรื่องการต่อต้านระบอบการปกครองของเม็กซิโก มากซะจนวันหนึ่ง กองทัพทหารมาที่บ้านพร้อมกับอาวุธ เพื่อข่มขู่และทำร้ายพวกเขา แม้กระทั่งเด็กหญิงเอสตี้เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เอสตี้ในวัยเด็กเกิดบาดแผลทางจิตใจมากๆ ต่อมาพ่อและแม่ของเธอตัดสินใจลี้ภัยไปอยู่ที่บาร์เซโลนา ประเทศสเปน ตามคำกล่าวของเอสตี้ พ่อของเธอเป็นจอมบงการ และมักจะบังคับให้เธอทำในสิ่งที่เธอไม่ต้องการ จนเธอเคยคิดอยากจะฆ่าเขา และนี่คือความคิดของเอสตี้ในวัยหกหรือเจ็ดขวบเท่านั้นพ่อและแม่ของเอสตี้ต้องทำงานหนักมากในทุกๆวัน เพราะค่าครองชีพที่สเปนนั้นแพงกว่าที่เม็กซิโกเป็นเท่าตัว พวกเขาจึงไม่มีเวลาให้เธอเลย ดังนั้นเอสตี้ที่ถูกครอบครัวทั้งบังคับและละเลย อีกทั้งยังไม่สามารถหาเพื่อนในโรงเรียนแห่งใหม่ได้ เธอรู้สึกเครียด เหงา และโดดเดี่ยวมาก ผ่านไปจนเอสตี้อายุประมาณสิบขวบ แม่ของเธอได้ให้กำเนิดน้องชาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เธอมีความสุขมากและนั่นก็ทำให้เอสตี้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เธอใฝ่ฝันหา เธอต้องการที่จะแต่งงานและกลายเป็นแม่ด้วยตัวเธอเอง ความคิดนี้เกิดขึ้นในใจของเด็กหญิงตัวเล็กๆ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปี มันก็ไม่เคยจางหายไป กลับกันมันกลายเป็นเป้าหมายสูงสุดของเธอ เมื่อเอสตี้โตขึ้น เธอกลายเป็นเด็กสาวที่สวยมาก และเธอก็ไม่มีปัญหาในการพบปะกับผู้ชายเมื่อเธอออกไปเที่ยวเอสตี้มีคนรักคนแรกเมื่อเธออายุ สิบเจ็ด ปี ทั้งคู่คบกันนานถึง ห้า ปี และเอสตี้ก็ไม่เคยหยุดคลั่งรักเขาเลย เธอเชื่อว่าในที่สุด เธอก็ได้พบกับสามีในฝันที่จะกลายเป็นพ่อของลูกในอนาคตของเธอ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่เห็นด้วย เพราะเมื่อเธอบอกเขาถึงแผนการแต่งงานและมีลูก เขาก็ทิ้งเธอไปทันที เอสตี้เสียใจมาก และเธอก็เริ่มมีความคิดที่มืดมน ถ้าเธอฆ่าเขาล่ะ ด้วยการตัดสายเบรกรถยนต์ของเขา หรือว่าเธอจะเผาอพาร์ตเมนต์ของเขาดี แน่นอนว่าเอสตี้ไม่ได้ลงมือทำ แต่เพียงแค่คิดว่าเธอได้ฆ่าเขา มันก็ทำให้เธอลืมความเสียใจ และมีความสุขมากขึ้น แม้ว่าเอสตี้จะผิดหวังอย่างหนัก แต่เธอก็จบการศึกษาได้เกรดที่ยอดเยี่ยม เธอต้องการลืมคนรักเก่า และต้องการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน ดังนั้นเอสตี้ในวัย ยี่สิบสอง ปี จึงตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เยอรมนี เอสตี้ได้ทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กในเมืองมิวนิก แต่เธอทำมันได้ไม่นาน ก็เริ่มมองหางานใหม่ พร้อมกับย้ายที่อยู่อีกครั้ง เธอได้งานทำที่ร้านไอศครีมเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเมืองนูเรมเบิร์ก วันหนึ่ง ในขณะที่เอสตี้ทำงาน เธอก็ได้พบกับชายที่ชื่อว่าโฮเกอร์โฮลส์ เขาเป็นชายวัย สามสิบหก ปี ที่ทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องทำความเย็น วันแรกที่ทั้งคู่ได้สบตากัน นั่นคือรักแรกพบ โฮเกอร์ชอบเอสตี้เป็นอย่างมาก เขาตามจีบเธอเท่าที่เขาจะทำได้ นั่นจึงทำให้เอสตี้ประทับใจและชอบเขามากเช่นกัน หลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ โฮเกอร์ก็ขอให้เอสตี้แต่งงานกับเขา แน่นอนว่าเธอตอบตกลง อายุที่ห่างกัน สิบสี่ ปีนั้นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอเลยสักนิด ในที่สุดเธอก็จะได้แต่งงาน ความฝันที่เธอจะมีลูกและสร้างครอบครัวนั้นมันใกล้ที่จะเป็นความจริงแล้ว แต่สิ่งต่างๆ ดันไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเอสตี้ โฮเกอร์ได้เข้าร่วมกลุ่มฮาเรกิสนะ ซึ่งเป็นของศาสนาฮินดู นั่นจึงทำให้เขาไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงานได้ เอสตี้มองว่านี่เป็นเรื่องที่โรแมนติกมาก เธอสามารถรอเขาได้จนกว่าจะถึงวันแต่งงาน ในที่สุดปี สองพันสอง ทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน โฮเกอร์ได้บอกเอสตี้ว่าเขาไม่ชอบการมีเซ็กส์ นอกจากจะทำมันเพื่อให้กำเนิดเด็ก นั่นตรงกับความต้องการของเอสตี้ เพราะเธอต้องการมีลูก แต่โฮเกอร์กลับบอกเธออีกว่า ฉันยังไม่พร้อมจะมีลูกกับเธอ อีกครั้งที่เอสตี้ต้องผิดหวัง ในวันหนึ่ง โฮเกอร์กลายเป็นคนตกงาน พวกเขาจึงย้ายกลับมาที่เบอร์ลิน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา และในปี สองพันห้า โฮเกอร์บอกเอสตี้ว่าพวกเขาควรไปหาเงิน และสร้างครอบครัวที่เมืองเวียนนา ประเทศออสเตรีย ทั้งคู่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ และยังสามารถเปิดร้านไอศครีมเป็นของตัวเองได้ ร้านของพวกเขาชื่อ เชเลคเรีย ซึ่งมันอยู่ห่างจากที่พักไปประมาณ สามร้อย เมตร แม้ว่าธุรกิจของพวกเขาจะมั่นคงแล้ว แต่โฮเกอร์ก็ยังคงบ่ายเบี่ยงทุกครั้ง เมื่อเอสตี้พูดถึงเรื่องการมีลูก ดูเหมือนว่าเขาจะลืมไปแล้ว ว่าเขาคือคนที่บอกเธอว่าต้องการสร้างครอบครัวที่นี่สุดท้ายทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง และจบด้วยการยุติความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา แต่พวกเขาก็ยังอาศัยอยู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งนี้ ตามคำกล่าวของเอสตี้ แม้ว่าธุรกิจนี้จะเป็นของเธอและโฮเกอร์ แต่เขาคือคนที่ใช้เงินแทบจะทั้งหมดไปกับการซื้อสะสมอาวุธปืน เธอต้องเป็นคนทำงานหาเงิน ส่วนตัวเขาก็แค่เล่นเกมอยู่บ้านจากนั้นในปี สองพันเจ็ด เอสตี้ในวัย ยี่สิบเก้า ปี เธอได้พบกับชายคนหนึ่ง เขาชื่อแมนเฟรด ฮิตเทอร์เบอร์เกอร์ เขาเป็นชายวัย สี่สิบแปด ปี ที่เป็นผู้จำหน่ายไอศครีม แมนเฟรดจะมาที่ร้านไอศครีมของเธอเป็นประจำ เขามักจะชื่นชมเธอ และบอกเธอตลอดว่าเขาชอบเธอมากแค่ไหน แน่นอนแมนเฟรดรู้ว่าเธอแต่งงานแล้ว และเขาก็รู้ด้วยว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ใกล้จะแตกหักเต็มทีวันหนึ่งแมนเฟรดตัดสินใจขอเอสตี้ออกเดท เอสตี้ตอบตกลง เพราะเธอต้องการใครสักคนจริงๆ ผ่านไปเพียงไม่กี่เดท ทั้งคู่ก็เป็นคู่รักกัน มันเฟรดไม่เคยหยุดชมว่าเอสตี้ฉลาดและสวยขนาดไหน เขายังบอกอีกว่าคนเก่งอย่างเอสตี้ไม่ต้องการสามีแบบโฮเกอร์หรอก ดังนั้นมันเฟรดจึงแนะนำให้เอสตี้หย่ากับโฮเกอร์ และเธอก็ทำตามคำพูดของแมนเฟรดอย่างรวดเร็ว เมื่อเอสตี้หย่ากับโฮเกอร์แล้ว เธอรีบบอกมันเฟรดทันที ว่าตอนนี้เธอพร้อมจะเป็นภรรยาและมีลูกกับเขา แต่ว่าแมนเฟรดมีลูกแล้ว และดูเหมือนเขาจะไม่ต้องการแต่งงานและมีลูกอีกคน และอีกครั้งที่เธอถูกทำให้ผิดหวัง ในเวลาเดียวกัน แม้ว่าโฮเกอร์จะหย่ากับเอสตี้อย่างเป็นทางการแล้ว เขาก็ปฏิเสธที่จะย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ แต่ถ้าเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เขาคงรีบย้ายออกไปทันที วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันแปด มันก็เหมือนกับทุกๆวันที่เอสตี้กลับมาจากร้านไอศครีม ตั้งแต่หย่าร้างกัน มันเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ที่เอสตี้ขอให้เขาย้ายออกไป แล้วก็เป็นครั้งที่นับไม่ถ้วนที่เขาตอบโต้เธอด้วยการดูถูก โดยบอกว่าเธอไม่สามารถจัดการธุรกิจเองได้ หากไม่มีเขา แต่ครั้งนี้โฮเกอร์ไม่ได้หยุดพูดแค่นั้น เขาเย้ยหยันเอสตี้ บอกว่าแม้แต่คนรักของเธอที่ชื่อมันเฟรดยังไม่อยากจะมีลูกกับเธอเลย เขาหัวเราะใส่หน้าเธอก่อนจะหมุนตัวกลับไปเล่นเกมต่อ ครั้งนี้มันมากเกินไป เอสตี้ที่เสียใจจากการปฏิเสธของมันเฟรด และยังต้องถูกโฮเกอร์ผู้ทำร้ายจิตใจของเธออีก เธอจึงไม่ลังเลเลยที่จะทำบางอย่าง เอสตี้เดินไปหยิบหนึ่งในอาวุธปืนที่โฮเกอร์เริ่มสะสมตั้งแต่ต้นปี ซึ่งก็คือเบเรตต้าขนาด ยี่สิบสอง ลำ เอสตี้ไม่พูดอะไรทั้งนั้น แต่เธอยิงโฮเกอร์เข้าที่ศีรษะถึงสองครั้ง ในขณะที่เขากำลังเมามันกับเกม ยังไม่พอ เอสตี้ได้ยิงกระสุนนัดที่สาม เข้าที่ขมับของเขาโดยตรง โฮเกอร์โฮลส์สิ้นใจทันทีบนโต๊ะคอมของเขา เอสตี้วางปืนลงบนโต๊ะอย่างเยือกเย็น ก่อนจะหยิบกระเป๋าและเดินออกจากอพาร์ตเมนต์เพื่อไปพบกับคนรักคนใหม่ ที่เธอเจอทางออนไลน์ได้ไม่นาน หลังจากที่เลิกรากับมันเฟรด เอสตี้พักค้างคืนที่นั่น และเช้าวันรุ่งขึ้น เธอก็ไปที่ร้าน ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอสตี้รู้ดีว่าเธอไม่สามารถทิ้งร่างของโฮเกอร์ไว้นานเกินไป ดังนั้นเธอจึงกลับบ้านเพื่อกำจัดร่างของเขา เธอราดร่างของโฮเกอร์ด้วยน้ำมันเบนซิน แล้วจุดไฟเผา มันไม่ได้ไหม้ตามที่เธอหวังไว้ แต่ยังทำให้เกิดควันเยอะมาก จนทำให้เพื่อนบ้านที่เห็นตกใจและเรียกหน่วยดับเพลิง ในขณะที่เอสตี้แง้มประตูเพื่อระบายอากาศ เธอพบว่าตัวเองได้เผชิญหน้ากับนักดับเพลิงสี่คน และพวกเขากำลังเดินมาทางเธอ เอสตี้ไม่มีเวลาปิดประตู เธอยิ้มอย่างจริงใจ และพูดกับพวกเขาอย่างตลกว่า เธอกำลังทำอาหารเย็น และเธอทำพวกมันไหม้ นั่นจึงทำให้มีควันและสัญญาณส่งเสียงดัง เธอยิ้มและกล่าวขอโทษพวกเขา เอสตี้ใช้ความสวยและความมีเสน่ห์ของเธอได้อย่างดีเยี่ยม นักดับเพลิงเชื่อที่เธอพูด พวกเขาจึงจากไป หลังจากนั้นเอสตี้เดินไปอาบน้ำและออกไปค้างคืนกับคนรักคนใหม่ของเธออีกครั้ง โดยทิ้งโฮเกอร์ไว้บนเก้าอี้ทำงานของเขาแบบที่ร่างไหม้เกรียมไปครึ่งหนึ่ง วันรุ่งขึ้นเมื่อเธอกลับมา กลิ่นของศพอบอวลไปทั่วห้อง เพื่อนบ้านก็เริ่มถามเธอด้วยความสงสัย ดังนั้นเธอต้องคิดหาวิธีโดยด่วนว่าจะกำจัดร่างของอดีตสามีที่มีน้ำหนักเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมยังไง ดูเหมือนทางออกเดียวที่เธอคิดออกก็คือการตัดแยกส่วน เธอตัดร่างของโฮเกอร์ให้เป็นชิ้นเล็กๆด้วยเลื่อยไฟฟ้า ก่อนจะนำชิ้นส่วนพวกนั้นใส่ลงในกล่องไอศครีม แล้วแช่พวกมันไว้ในตู้เย็นในอพาร์ตเมนต์ของเธอ เป็นเวลาเกือบเดือนที่เพื่อนบ้านไม่เห็นโฮเกอร์ แน่นอนล่ะ ก็เพราะเขาถูกตัดและถูกแช่อยู่ในตู้เย็นไง เพื่อนบ้านเริ่มถามเธอว่าโฮเกอร์ไปไหน เธอตอบพวกเขาด้วยรอยยิ้มว่าเราหย่ากันแล้ว และเขาก็ย้ายไปอินเดียเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ อีกครั้งที่ความสวยและความมีเสน่ห์ของเธอทำให้เพื่อนบ้านเชื่อแบบนั้นจริงๆ แต่แล้ววันหนึ่งมีเหตุให้เอสตี้ต้องย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ และแน่นอนว่าเธอต้องนำกล่องไอศครีมที่เต็มไปด้วยชิ้นส่วนมนุษย์ไปกับเธอ เธอตัดสินใจเปิดฝาออก จากนั้นก็เทคอนกรีตลงไป เธอทำแบบนี้จนครบทุกกล่อง และเมื่อคอนกรีตแห้ง เธอก็ปิดฝาอีกครั้ง เอสตี้โทรเรียกแท็กซี่ เพื่อนำกล่องพลาสติกทั้งหมดไปที่ร้าน ก่อนจะนำพวกมันใส่ในตู้แช่แข็งที่ชั้นใต้ดินของร้านไอศครีม ตอนนี้เอสตี้กลับมาใช้ชีวิตโดยไร้ความกังวล เพราะเธอมั่นใจว่าจะไม่มีใครหาโฮเกอร์เจออย่างแน่นอน ประมาณ สาม ปีต่อมา มันเฟรดกลับมาหาเอสตี้ และทั้งคู่ก็เริ่มออกเดทกันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนเขาจะไม่อยากผูกมัด เขาเสนอเอสตี้ให้มีความสัมพันธ์แบบเปิด ซึ่งก็คือคุณสามารถมีเซ็กส์กับคนอื่นได้ เอสตี้โมโหมากที่ได้ยินแบบนั้น เธอต้องการสร้างครอบครัว เธอต้องการมีลูก แต่เธอก็ไม่ยินยอมที่จะเลิกกับเขา วันหนึ่ง ขณะที่เธอแอบดูมือถือของมันเฟรด เธอก็พบกับข้อความที่มีรูปผู้หญิงโป๊ เธอตกใจ เธอโกรธ และเธอยังมีความปรารถนาอย่างอื่นอีกด้วย หลังจากปิดร้าน เอสตี้ไปซื้อเลื่อยไฟฟ้าอันใหม่ และปูนซีเมนต์อีกครั้ง ดูเหมือนว่าเธอยังได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปสั้นๆ เพื่อเรียนรู้วิธีการทำคอนกรีตให้ดีขึ้นอีกด้วย วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบ เอสตี้และมันเฟรดที่เพิ่งกลับถึงอพาร์ตเมนต์หลังจากไปดื่มมา พวกเขามีปากเสียงกันถึงเรื่องที่เขามีผู้หญิงอื่น มันเฟรดตะคอกใส่เอสตี้ว่า ก็เขาบอกเธอแล้วว่าเขาต้องการมีความสัมพันธ์แบบเปิด เขาไม่ผิดที่จะนอนกับผู้หญิงคนอื่น มันเฟรดล้มตัวลงนอน และหันหลังให้เอสตี้ทันทีที่พูดจบ เอสตี้ทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอเดินไปหยิบแผ่นพลาสติกก่อนจะวางลงบนหัวของมันเฟรดแล้วยิงเขาทันทีถึงสี่ครั้ง อันที่จริงก่อนหน้านี้ เอสตี้ได้ไปฝึกยิงปืน และเรียนรู้การปูพื้นและผนังด้วยแผ่นพลาสติกเพื่อเก็บเสียงและป้องกันไม่ให้ห้องเลอะเทอะหลังเหนี่ยวไกเช้าวันรุ่งขึ้น เธอยังคงไปทำงาน เธอไม่มีความกังวล เพราะเธอมีประสบการณ์มาก่อน เมื่อกลับถึงบ้าน เธอตัดร่างของเขาเป็นส่วนๆ เธอนำขาของมันเฟรดใส่ลงในกล่องพลาสติก ก่อนจะเทคอนกรีตลงไป หลังจากนั้นเธอนำมันไปใส่ในช่องแช่แข็งที่ร้านไอศครีมใกล้ๆกับโฮเกอร์ แต่ว่าคราวนี้เพื่อนสนิทของมันเฟรดเริ่มกังวล เขาสงสัยว่าเพื่อนของเขาหายไปไหน เขาจึงมาหาเอสตี้เพื่อสอบถาม เอสตี้บอกเขาพร้อมกับน้ำตาว่ามันเฟรดหายตัวไปได้หกวันแล้ว เธอเล่นบทบาทของแฟนสาวที่เสียใจกับการหายตัวไปของคนที่เธอรักได้อย่างยอดเยี่ยม เธออ้างว่าบางทีเขาอาจไม่ได้รักเธอมากเท่ากับที่เธอรักเขา เขาจึงหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้หญิงคนอื่น เพื่อนสนิทของมันเฟรดเขาชื่อโรแลนด์และเขาเป็นชายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เมื่อเขารู้ว่ามันเฟรดทิ้งเอสตี้ไป เขามักจะมาหาเธอเพื่อปลอบใจ และทำให้เธอมีความสุข บางครั้งก็พาเธอออกไปทานอาหารเย็นใต้แสงเทียน และมิตรภาพนี้ก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติกอย่างรวดเร็ว ในเดือนมกราคม ปี สองพันสิบเอ็ด โรแลนด์ได้คบกับเอสตี้อย่างเป็นทางการ และประมาณ ห้า เดือนต่อมา ในที่สุดสิ่งที่เอสตี้ต้องการมาตลอดก็เกิดขึ้น เธอกำลังตั้งท้อง โรแลนด์ดีใจมากที่ได้ยินเรื่องนี้ เอสตี้ได้ขอเขาแต่งงาน และเขาก็ตอบตกลง แต่ในไม่ช้า บางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา วันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันสิบเอ็ด ณ เวลา เก้าโมงเช้า เอสตี้ไปที่ร้านไอศครีมของเธอตามปกติ แต่เมื่อเธอมาถึง มีชายในชุดจัมป์สูทวิ่งออกมาจากร้านอย่างรวดเร็ว และใบหน้าของเขาก็ดูตื่นตระหนกมาก เอสตี้ถามพนักงานในร้านของเธอว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาบอกเธอว่าร้านทำผมข้างๆมีปัญหากับท่อระบายน้ำ ช่างประปาลองไปที่ชั้นใต้ดินของตึก และเขาพบตู้แช่แข็งที่นั่น นินต้องบอกก่อนว่าตึกที่เอสตี้เปิดร้านไอศครีมนั้น มันเป็นตึกการค้าที่มีหลายๆธุรกิจเปิดอยู่ พนักงานยังบอกเอสตี้อีกว่าช่างประปาพบว่าในตู้แช่แข็งนั้นเต็มไปด้วยกล่องคอนกรีต และหนึ่งในกล่องเหล่านั้นมีขาของมนุษย์โผล่ออกมา เอสตี้ตกใจสุดขีดที่ได้ยินแบบนั้น เธอขอตัวอย่างสุภาพแล้วเดินจากไป เป็นเวลาเดียวกันที่รถตำรวจเริ่มมาถึงที่เกิดเหตุ เอสตี้รีบไปธนาคารของเธอทันที ซึ่งโชคดีสำหรับเธอที่มันอยู่ไม่ไกล เอสตี้ถอนเงินทั้งหมดของเธอ ซึ่งก็คือ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องการทำคือออกจากประเทศ เมื่อเอสตี้มาถึงที่สนามบิน เธอมองหาจุดหมายปลายทางของเธอทันที เธอซื้อตั๋วไปปารีส ประเทศฝรั่งเศส แต่เมื่อซื้อตั๋วแล้ว เธอมีความคิดที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าตำรวจรอจับเธอที่สนามบิน เธอรับความเสี่ยงนี้ไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจออกเดินทางโดยแท็กซี่ และมันเป็นไปตามที่เธอคิดจริงๆ มีตำรวจหลายนายกำลังรอให้เธอขึ้นเครื่องบินไปปารีส เอสตี้พบกับแท็กซี่ที่ตกลงจะพาเธอไปที่อูดิเน มันเป็นเมืองเล็กๆในอิตาลี ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ ห้า ชั่วโมง เธอบอกเขาว่าเธอเป็นนักเต้น และจำเป็นต้องไปแสดงที่อูดิเนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หลังจากข้ามพรมแดน เธอสารภาพกับเขาว่าเธอกำลังหลบหนีตำรวจ ดังนั้นคนขับแท็กซี่จึงบอกว่าเขาจะส่งเธอลงที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้แทน เขาไม่อยากมีปัญหาเธอจึงพักค้างคืนที่นั่น และเช้าวันรุ่งขึ้น เธอก็พบแขกของโรงแรมอีกคน ที่ตกลงจะไปส่งเธอที่อูดิเน ทันทีที่เอสตี้ถึงเมืองอูดิเน เธอเข้าซาลอนเพื่อเปลี่ยนทรงผม รวมถึงสีผมทันที และในช่วงเวลานี้ คนขับแท็กซี่ได้โทรแจ้งตำรวจว่าเขาพาเอสตี้ไปที่อิตาลีแล้ว เขาได้ให้ชื่อโรงแรมที่เอสตี้เข้าพักกับเจ้าหน้าที่ แต่เมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่น เอสตี้ก็หายไปแล้ว เอสตี้หลบหนีอยู่ที่อูดิเนด้วยรูปรักใหม่ของเธอ และยังได้ผูกมิตรกับนักดนตรีข้างถนนที่ชื่ออีวานอีกด้วย เธอบอกเขาว่าเธอมาจากเวียนนาและกำลังหนีจากสามีที่ใช้ความรุนแรง เธอถามเขาอีกว่าเขาสามารถให้เธอพักอยู่ด้วยสัก สองสาม วันได้ไหม ซึ่งเขาก็ตอบตกลง แต่ในไม่ช้าเมื่ออีวานเห็นข่าว เรื่องซากมนุษย์ที่พบในช่องแช่แข็งในกรุงเวียนนา อีวานพบว่ามันน่าสงสัย และสุดท้ายเขาก็สามารถเชื่อมโยงข่าวนี้เข้ากับคำพูดของเอสตี้ได้ ดังนั้นเขาจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ในเช้าตรู่วันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันสิบเอ็ด เอสติบาลิซ คารันซา ถูกจับกุมโดยตำรวจอิตาลี เอสตี้สารภาพทุกอย่างในระหว่างการสอบสวน ดังนั้นเธอจึงถูกส่งตัวข้ามแดนไปยังออสเตรียทันที และถูกคุมขังในกรุงเวียนนาเพื่อรอการพิจารณาคดี ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสอง เอสตี้ได้ให้กำเนิดลูกชายตัวน้อย และตั้งชื่อว่าโรแลนด์ ตามชื่อพ่อของเขา โรแลนด์แต่งงานกับเอสตี้อย่างเป็นทางการ หลังจากเธอคลอดลูกในขณะที่อยู่ในคุก ส่วนพ่อแม่ของเอสตี้ที่ยังอาศัยอยู่ในบาร์เซโลนา พวกเขารับเป็นผู้ปกครองของโรแลนด์จูเนียร์ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบสอง การพิจารณาคดีของเอสติบาลิซ คารันซาเกิดขึ้นที่กรุงเวียนนา และใช้เวลาถึง สี่ วัน เอสติบาลิสถูกตัดสินว่ามีความผิด และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เธอยังได้รับคำสั่งให้เข้ารับการตรวจทางจิตเวช ซึ่งแน่นอนว่าเธอมีอาการไม่ปกติ รายงานการประเมินกล่าวว่า เอสตี้คิดว่าเธอเป็นเจ้าหญิงที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าชายที่มีเสน่ห์ และถ้าผู้ชายในชีวิตจริงของเธอดูไม่เป็นไปตามที่เธอคาดหวัง เธอก็ไม่สามารถทนเขาได้ เธอได้รับการวินิจฉัยว่ามีความผิดปกติทางบุคลิกภาพ และพบว่าหากเธอได้รับการปล่อยตัว มันมีความเสี่ยงสูงที่เอสตี้จะสังหารแฟนหนุ่มในอนาคตอีกครั้ง ในปี สองพันสิบห้า เอสตี้และโลแรนได้หย่าร้างกัน และต่อมาในปี สองพันเจ็ด หลังจากที่เอสตี้ถูกมองว่าอันตรายเกินกว่าจะอยู่ในเรือนจำหญิง เธอถูกย้ายไปยังเรือนจำชายในเมืองลินส์ ซึ่งมันเป็นเรือนจำพิเศษที่มีไว้สำหรับนักโทษชายที่อันตรายที่สุด และเอสตี้ก็เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในเรือนจำที่มีนักโทษชายทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด คน แต่หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหน้าที่ก็ได้นำนักโทษหญิงเข้ามาอยู่ที่เรือนจำแห่งนี้อีก สิบสาม คน เอสติบาลิสมีเสน่ห์พอๆกับความโรคจิตของเธอ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะ เขียนบอกนินมาในคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนินนะคะ มันจะทำให้นินมีความสุขมาก ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีวันที่ดี ดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย